สวัสดีครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ เอฟ ซี มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งได้เดินทางมาบ้านน้าตู้ครับผมยินข่าวว่าฝันเลขเด็ดครับ เอฟ ซี ฝันดีว่าสันครับฝันเห็นผีหน้าครับตายไปแล้วหลายปีแล้วล่ะครับ เอฟ ซี เนาะเสียชีวิตได้หลายปีแล้ว มาเข้าฝันบอกเลขครับยื่นลอตเตอรี่ให้ครับเป็นตัวแดงจึงคืงว่าสันครับ เอฟ ซี บ่เคยฝันแบบนี้จักเทื่อครับ เอฟ ซี อู้ยผีหน้ามาครับผีแม่ครับผีแม่ก็มาครับ ผีหน้านี่ยื่นลอตเตอรี่ให้ใบหนึ่งครับตัวแดงจึงคืงครับแล้วก็ผีแม่มาบอกเลขอีกสองตัวล่างครับ เอฟ ซี ยังเสือบรับไปอีกนะครับ เอฟ ซี รับไปอีกครับฝันเห็นผีเด็กน้อยมาเขียนเลขให้ว่าสันครับ เอฟ ซี เรื่องเล่าวเด็ดๆสิเป็นแนวไหนครับเลขสามตัวสิถูกใจ เอฟ ซี บ่เนาะครับงวดนี้สิให้รวยได้ครับเพิ่นว่าต้องไปถามน้าตู้ครับนั่งอยู่ในบ้านครับ ครับผม เอฟ ซี วัดคำเจริญเนาะครับ เอฟ ซี อันนี้เป็นบริเวณบ้านของน้าตู้ครับ เป็นสวนหย่อมล่ะครับ เอฟ ซี พุ่นหมกฮุงเพิ่นพี่ครับ เดี๋ยวไปถามเลขกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะงวดนี้สิเป็นตัวใดครับนั่งอยู่ในบ้านพุ่นล่ะครับพี่ครับพุ่นใส่เสื้อลายกูอยู่ทั้งพุ่นครับ ผีหน้ามาบอกครับ เอฟ ซี มากับผีแม่ว่าซั่นเนาะครับเนาะสวัสดีครับน้าตู้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้าตู้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมอุ้ยคือเหียนแต่ครับเว้าสู่ฟังนะครับน้าตู้
โอ้ยฝันมาได้ไปเที่ยวทงไร่ทงนานั่นน่ะ
ครับ
ไปนาเจ้าของนาพ่อนาแม่เจ้าของนี่ล่ะ
ครับเดี๋ยวออกไปทุ่งนา
แล้วออกไปทงนาว่าสิไปหาเลาะเกี่ยวหญ้ามาให้งัวกินนี่ล่ะ ไปไปพ้อน้าแดงกับน้าดีกับพ่อใหญ่กับแม่ข้อยนี่ล่ะ เพิ่นดำไร่ดำนาอังมาเพิ่นมาเฮ็ดนาอยู่พี้เพิ่นว่ากันไปดำนาถามเพิ่นว่าดำน่ะจักมื้อนานี่ดำเป็นอาทิตย์แล้วเด้เพิ่นว่ามึงไปหยังสิไปเกี่ยวหญ้าให้นะหาเลาะเกี่ยวหญ้ามาให้งัวกินงัวบ่มีหญ้ากินเลยว่าหั่นนะ
ครับ ครับ
บาดนี้แม่ข้อยเพิ่นก็ถามว่ามึงอยู่เรือนกับไผอยู่ผู้เดียวนี่แหละช่วงนี้อยู่ผู้เดียวบ่มีไผอยู่นำเลยว่าหั่นนะน้าแดงก็ถามว่าฮ้วย <coughs> มึงกินข้าวกับหยังคุมื้อนี้บ่มีแนวกินแล้วมามามากินเพิ่นก็สิพักเที่ยงกินข้าวเด้อมามามากินข้าวกูเฮ็ดหยังล่ะกินว่าซั่นเพิ่นว่า <coughs> ขาไก่เพิ่นว่า
ครับ
ขาไก่ต้มปลานำนี่ล่ะเพิ่นว่าตำบักหุ่งนำนี่มากินข้าวนำกันกับกูติล่ะ
ครับ ครับ
ข้อยว่าโอ้ยกินโลดข้อยบ่กินนำดอกเลยว่าข้อยสิฟ้าวไปหาเกี่ยวหญ้าให้งัวแฮ่งแฮ่งทุกข์แฮ่งยากอยู่ข้อยว่ามันสิทุกข์ยากอิหยังแท้เพิ่นว่าทุกข์ยากกันแล้วว่าซื้อเลขก็บ่มีไผมาบอกเลขเลยว่ะถ้ามีคนมาบอกเลขไคว่าสิได้ซื้อเลขพอได้เงินเลยว่ะเพิ่นก็ว่ามึง
อืม
เอามึงกูติล่ะกูสิได้บินเด็กให้มึงนี่เพิ่นว่า
ครับ
ตัวใดล่ะมันก็เลยว่าให้นะ
ครับ
สี่เจ็ดสองน้าแดง
สี่เจ็ดสอง
เออน้าแดงก็สี่เจ็ดสอง
ผีหน้าแดง
เออพี่น้าแดง
ยื่นบิลเลขมาให้
เออยื่นบินเด็กมาให้บินเด็กลอตเตอรี่นี่ละ
ครับ โอ้ ลอตเตอรี่
อ่าลอตเตอรี่
ยื่นลอตเตอรี่บ่ให้ครับ
เออซื้อยื่นลอตเตอรี่นี่ละให้สี่เจ็ดสอง
อืม สี่เจ็ดสอง
อืม
ครับ ผีนาเนาะครับเนาะ
ผีหน้าแดงน้องของแม่เราตายไปแล้วละตายไปสองสามปีแล้วละ
ครับ
เราหันฝันว่าเรามาเห็นหน้าอยู่นี่กับพ่อเรากับใหญ่เรานะ
อืม ครับ
มานี่ใหญ่เพิ่นก็บอกอยู่ได้แม่ผมก็บอกคือกัน
แม่เพิ่นบอกอิหยังครับ
แม่ยายที่แม่คอยนี่นะบอก
ครับ บอกเลขคือกัน
เออบอกเลยคือกันเสือนั้นแม่เด้อ
ครับ
ตัวไรล่ะอีแม่เลยว่ะห่วยสี่หกนี่แล้วแม่คอยว่า
แม่บอก สี่หก
แม่บอกสี่หกเสือลูกหลาเลยเพิ่นว่า
เพิ่นได้ยื่นลอตเตอรี่ให้อยู่บ่หรือเพิ่นเว้าออกมาเลยครับนี่
เพิ่นบอกมาได้ตัวนี้ยืนยื่นผู้เดียวยื่นขึ้นหน้าแดงยื่นลอตเตอรี่ให้
อืม ยื่นจักใบล่ะครับ
สามตัว ยื่นให้ใบหนึ่งนี่ละ
ใบหนึ่ง
อ่า
อืม ครับ
ยื่นให้ใบหนึ่งเพิ่นมีแต่แดงแม่ข่อยนาดีนาดีนั่นก็บอกคือกัน
สี่สองเจ็ด น้าลีบอกตัวใดครับอีกบัด
บอกสี่สอง
บอก สี่สอง
ครับ
โอ้ ให้ตัดเลน
ให้ตัดเด่น
อืม เพิ่นบอก สี่สอง
อ่าบอกสี่สอง
มันก็อยู่ในตัวเดียวกันตั่วล่ะครับกับเลขสามตัว สี่สองเจ็ด
อืม
เพิ่นบอกสี่เจ็ดสองค่ะ
โอ้ สี่เจ็ดสองบ่ครับ
ค่ะ
เออ มันก็ ก็สลับกันอยู่ในหั้นล่ะครับบ่ต้องจดครับ นี่เราจดแต่ สี่สองเจ็ด กับ สี่หก เนาะครับเนาะ
เพิ่นบอกสองตัวเด้ละนี่บอกสองตัวแต่ว่าน้องเพิ่นน่ะแดงกันบอกสามตัว
ครับ
เอาบินมาให้เอาบินลอตเตอรี่นะมาให้ให้สี่สองเจ็ด
สี่สองเจ็ด
อ่าน้องอ้ายมันก็บอกว่าสองตัวนั่นสองสี่แม่เพิ่นนั่นสี่หกใหญ่เพิ่นนั่นสี่หก
ครับ อันนี้คือเสียชีวิตเบิดแล้ว
เสียชีวิตเบิดแล้วตายเบิดอ่ะ
มีผี ผีหยังเกาะ ผีน้า
ผีหน้าหน้าแดง
อืม ครับผม
หน้าดี
อืม
แม่ข่อยพ่อเพิ่นก็มีคือกันพ่อใหญ่พ่อใหญ่บุญ
พ่อใหญ่ก็มี
พ่อใหญ่บุญเพิ่นบ่ว่าจังไดเพิ่นนั่งอยู่เรือนน้อยเพิ่นน่ะ
อืมครับ
เพิ่นนั่งเบิ่งลูกเพิ่นลำไร่ลำนาน่ะ
ตัวนี้ ฝันเกี่ยวแก่กับได้ไปทุ่งนาเนาะ
แม่น
ครับผม อืม มีแต่ผีทั้งนั้นนะครับมาบอกเนาะ
แต่ผีมาบอกนั่นนะว่า
สงสัยเพิ่นสิอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลล่ะครับ เพิ่นเอาไก่มาให้ได้เฮ็ดจั่งใดล่ะครับ กินต้มไก่บ่ครับ
บ่กินนำเพิ่นนะบ่บ่ค่อยกินนำเพิ่นนะเกรงใจเพิ่น
โอ้
เพิ่นเฮ็ดเวียกมีเมียก็บ่กล้ากินนำเพิ่นนะย้านเพิ่นบ่อิ่ม
ครับ เพิ่น เพิ่นเอาไก่เอาปลามาให้
อ่า
ไก่ก็เก้าปลาก็แปด เก้าแปดบ่ครับ <chuckles> คันถ้าแม่นแปลเดะ เนาะครับเนาะ ตำบักหุ่งอีก
ตำบักหุ่ง
อืม อ้าว เพิ่นบอกล่ะเนาะครับเอฟ
ครับ
ซี กับน้าตู้ของเฮาเพิ่นสิมาให้โชคใหญ่นั่นล่ะครับ งวดวันที่หนึ่งครับ เอฟ ซี หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ กับน้าตู้ครับจังไดอีกครับฝันแนวใดอีกครับบาดนี้
ก็เพิ่นก็บอกเลยเพิ่นก็พากันกินข้าวเพิ่นก็พากันกินข้าวเพิ่นนะอ้ายน้องเพิ่นพ่อแม่เพิ่นก็พากันกินข้าวบ่อยากรบกวนเพิ่นก็เลย ผมก็เลยขึ้นมาเรือนผมนี่นะ
อืม
ขึ้นมาเรือนผมบัดนี้บ่บอกคล้ายๆกันกับเด็กอยู่เรือนแท้ผมว่าว่าคล้ายๆคือเด็ก เจ้าของฝันแท้นะ
เจ้าของฝันแนวใดอีกครับบาดนี้เข้ามาเรือนแล้วอันนี้ก็เจ้าของฝันคือกันตัวเพิ่นบ่ครับนี่
โอ้ เออฝันคือกัน
ครับ
มันว่าเจ้าของฝันเกี่ยวกับเรือนนั่นนะ
เกี่ยวกับบ้านหลังนี้
แล้วว่าหลังนี่
เอาเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับ
มักเลขนั่นเกี่ยวกับเรือน คือจั่งเป็นผีนำมาผีเด็กน้อยนำมามาขออยู่เรือนนำนะ
ผีเด็กน้อยมาขออยู่เรือน
เออผีเด็กน้อย
ฮ้วยแนวใดอีกครับ
สองสามคนนั้นมาขออยู่มันมาพ่อแม่มันปะถิ้มมันว่า
ครับ
มันมาขออยู่ฮ้วยบ่ให้อยู่แล้วว่าจักสิอยู่ผีคนมันสิอยู่นำกันได้เลยว่ะ
แม่นๆๆครับ
ผีคนอยู่นำกันบ่ได้เลยให้อยู่นำแหน่เออข้อยสิบอกเลขเจ้าผีเด็กน้อยมันว่าแล้วเด็กน้อยมันก็บอกจักมันสิตั๋วหรือบ่ตั๋วติมันบอกเลขก็ว่าซื้อเอาติบ้านเลขที่เจ้ามันว่า
อยู่นำกันบ่ได้แหล้ว มันว่าจั่งซี้
เออ เอาโตบ่จักว่าบ้านเลขที่เราเท่าไหร่บ้านเลขที่โตนั่นเจ็ดเก้านะมันมักเจ็ดเก้า
ผีเด็กน้อยจักคน อืมบ้านเลขที่หลังนี้เจ็ดเก้าบ่ครับ
แม่นมันก็บอกเจ็ดเก้าเด็กน้อยนะ
บ้านเลขที่ก็เจ็ดเก้าเด็กน้อยมันก็บอกว่าเจ็ดเก้ามันว่า
แม่น
โอ้สร้างว่าแท้บาด
บ่แม่นหนึ่งเจ็ดเก้าบ่ค่ะหรือเจ็ดเก้า
มันบอกสองตัว
บอกสองตัว
อ๋อ
อา
ปกติบ้านเลขที่นี่เท่าใด
หนึ่งเจ็ดเก้า
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเก้าเนาะครับติดอยู่หน้าบ้านนะครับ
อามันก็สิบ่หนึ่งบ่เด็กน้อยผีเด็กน้อยมันก็หนึ่งน่ะนะ
บ้านเลขที่หนึ่งเจ็ดเก้าแต่เด็กน้อยมันบอกเจ็ดเก้า
แม่นเรามาเติมใส่เลยหนึ่งเติมเลขหนึ่งใส่เลย
ตรงกัน ก็ก็เติมเลขหนึ่งเอาตามบ้านเลขที่ของเราเลยเนาะเพราะว่าติดอยู่หน้าบ้านมันหนึ่งเจ็ดเก้าฝันเกี่ยวที่บ่าวแอมเราทงเดินเข้ามาเห็นเหมือนเกิ่งเลิ่งอยู่
เออๆ ครับ
ครับเป็นความฝันสองความฝัน
ครับ
โอ้ผีเด็กน้อยนี่เคยมาบอกบ่ล่ะครับ <coughs> อยู่ฝันเทื่อแรกบ่ครับ
เที่ยแรกเลยครับผีเด็กน้อย
อืมแต่แต่ผีน้าผีหยังนี่เคยฝันหลายเทื่ออยู่เดะ
เคยฝันหลายเที่ยบอกแม่นอยู่เดะล่ะครับ
แม่นเคยเข้าเนาะครับ
ครับ เข้าอยู่
อืมเอาครับแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพศเอ๊ยงวดวันที่หนึ่งครับ
วันที่หนึ่งค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาเนาะค่ะเนาะ
งวดวันที่หนึ่ง ครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้าตู้ขอบคุณครับน้าตู้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะน้าตู้ขอบคุณค่ะ
ครับผมตัวเลขครับตัวเลขของคนมีเส้นของเฮาครับ เอฟ ซี น้าตู้ครับนี่ครับเอาสมุดปากกามาจดไว้เด้อครับ เอฟ ซี สี่สอง เจ็ด สี่สองเจ็ดตัดเลนครับเลขสองตัวนี่เป็นสี่หกสี่หกครับแล้วก็เลขน้อยครับมาเข้าฝันห้องบอกเลขมาขออยู่นำครับบ้านเลขที่ก็คือหนึ่งเจ็ดเก้าแต่ผีเล็กน้อยบอกเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าครับ เอฟ ซี งวดนี้ครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับขอให้มีโชคใหญ่กับน้าตู้ของเฮาเนาะเป็นผู้ที่มีเส้นคนฝันแม่นครับ เอฟ ซี นี่ครับสี่สองเจ็ดครับหรือว่าสี่หกหนึ่งเจ็ดเก้าครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อยให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือกการงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มาไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ